ผู้ใหญ่มาก่อน
เออ
โอ้ยพ่อผู้ใหญ่บ่มาดอก
พ่อผู้ใหญ่สงสัยสลบแล้วค่ะสงสัย
สลบแล้วล่ะ ไม่มาหรอก
สงสัยนอนเว้นแล้ว
ไป
อย่าดูเฉยๆนอก
ไป ไปเมืองสวรรค์อยู่ค่ะ ไปฟ้องเทวดาอยู่นะคะ
แกไม่มา
จ้ะแต่ตำรวจว่าจะมาจะมา
เขาบอก
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ เดี๋ยวเดี๋ยวข้าค่อยเดี๋ยวพ่อเอาคลิปหน่อย
สรุปแล้วมันเป็นอะไรแม่
ตำรวจว่าจะมา
ผมยังไม่รู้
จ้าโทรไปก็เข้ามุกดาหารเขาบอกว่ารับทราบแล้วครับ เกิดเหตุอยู่ที่ไหนข้างบ้านลุงพลเขามาทำพิธีมากับใครมากับนักข่าวค่ะ
แต่บอมา
เขาไม่มาเขากลัว
แต่เขาไม่มา
เขาไม่มาแล้วครับ
เขาไม่มา
เป็นอะไรนะแม่
เอาเล่าใหม่เล่าใหม่เริ่ม
พูดใหม่อีกครั้ง
แม่ใคร
ต้นใหม่
ไม่ได้ยิน
ทำช่วยทำมาหากินนะแม่เอ้ย
เขากลัว
เอาย่านิงบอกติ
ไม่
เออถ้านั้นก็หูปากไม่ต้องพูด
เออ
อืม
ไม่ต้อง
อะไร
แม่
อ้าว
พูด
ใส่บอกให้
แม่ยังไม่ได้ถึง
โอ้แสดงว่ายาย
หุบปากนะคะ ไม่ต้องพูดอะไรทั้งสิ้นทั้งมวล
แม่แม่ ยังไม่ถึงแปด
มาแล้วเหรอ
นะคะ
นาทีเลย
อะไรมานี่
รถใครมา
โอ้ย
รถใคร โอ้รถพระเอก
โอ้ยก็มาสาเดี๋ยวเนาะลูก
นึกว่ารถตำรวจ
หลบหน่อยพระเอกมา
พระเอกมาแล
พระเอกขี่ม้าขาวมาช่วยเราแล้ว
้ว
โอ้
ค่ะ
ย มาตอนจบพระเอกตายตอนจบ
หลบหน่อยพระเอกมา
อุ
ม้า
ย มาตอนจบ
ทำอะไรกันครับทำอะไรกันครับ มีป้ายอยู่นะครับ ผมแจ้งความไว้แล้วนะ มีป้ายอยู่นะ อ่านป้ายออกไหมครับ ขอห้ามทำการใดๆทั้งสิ้นนะครับ
เขาทำจนเสร็จไปแล้วนี่ เขาทำจนเสร็จไปแล้วนี่ เนี่ย เขาบอกว่าใครเอาภาพเขาไปออกเขาจะเขาจะฟ้องให้หมดเขาว่า ให้เขาฟ้องเลย
ป้ายไม่ออกนะครับ
ฮะนู่นคนเสื้อขาวเขาบอกว่าใครเอาภาพเขาไปออกเขาจะฟ้องให้หมดเลย
เฮ้ยมายุ่งพี่ชีทำไม
เอาเก็บไว้ครับ เอาเก็บไว้เป็นหลักฐานครับ ว่าคุณเข้ามาในบริเวณนี้มีป้ายคำสั่งอยู่ ครับผม แจ้งตำรวจไว้แล้วครับ
ไม่เป็นไร
ตำรวจมาแล้วรอพบตำรวจก่อนครับ
เดี๋ยวตำรวจมาแล้วหยุดหยุด
รอพบตำรวจก่อนครับ
ตำรวจมาแล้วหยุด
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปค่ะ
หยุด
ไปตำรวจมาแล้วนะ หยุดนะ
ก็บอกว่าแจ้งความไปแล้ว
ข้อหาอะไรครับ
ข้อหาอะไรก็ช่างเดี๋ยวเขารู้เอง
เดี๋ยวตำรวจเขาก็บอกเอง
เดี๋ยวเขาบอกเองเพราะว่าเขาแจ้งก่อนแล้ว ลงมา ไม่ว่า ไม่ใช่ว่าคุณทำได้ฝ่ายเดียว
วัดคอชิดคอนะชิดคอนะนะชิดคอ
เออ
ทีแรกเข้าไปถึงนู่นเลยที่นี่
เข้าไปถึงข้างในหนุน
พ่อฟื้นไปไหนพ่อฟื้น
พ่อฟื้นอยู่ในบ้านค่ะจ้าสวัสดีครับ เป็นนั่นเลยเขามาเฮ็ดวิธีอยู่นี้ ป้าคำสายบอกว่าอย่าทำเลย เพราะว่าอันนี้เขายึดไปแล้ว ขนาดชาวบ้านปลูกกอกอยากฟ้อนอยากบวงสรวงก็ฟ้อนไม่ได้บวงสรวงไม่ได้
นี่เด้นี่เด้
นี่ค่ะนี่นี่เขาบอกว่าจะจับทุกคนเลย
จับพวกเรา
เออเขาเขาจะจับพวกเรา
ถ่ายเราเขาถ่ายได้แต่
แต่เขาเขาเขาไม่ให้เราถ่ายเขา เขาบอกว่าเขาใครเอาเพจไปออกเขาจะจับให้ทุกคนเลยเขาบอกอย่างเงี้ยเขาจะจับพวกเรานู่นเขาทำพิธีจุดธูปจุดเทียนไปหมดเลยนะคะ
เขาเข้าไปทำในพื้นที่เลยเด้อตอนแรก
ไม่ต้องเข้าไปปล่อยเจ้าหน้าที่ไปเลย ว่าทำอะไรมาทำตรงนี้เหมือนกับว่ากลันแกล้งเรานี่
เขาถ่ายแล้วได้ พอเราถ่ายบอกจะแจ้งความ
เออพอเขาถ่ายนะถ่ายได้หมดแต่เราถ่ายนะถ่ายไม่ได้ค่ะ
ให้เปิดคลิปให้ดูเลย มีคลิปอยู่ในนี้อยู่
สั้นสั้นคือเราอ่ะ
ไม่ได้ทำอะไรเลย
มาจุดธูปจุดเทียน
ไม่ได้ไป ทำเดือดร้อนใครอ่ะ
อ่ามาจุดธูปจุดเทียนเขาไม่ให้จุดข้างในเราก็มาจุดข้างนอกก็แค่นั้นครับ เข้าไปข้างในไหม
จุดข้างในที่แรก
เราเราก็ออกมา
พวกเราห้ามนะ
เข้าไปเรา
ข้างในนะพวกเราห้าม
นี่เขาตรงนั้นเขาจุดตรงนั้นเขาบอกว่าถ้า
อ่าจุด
เกิดอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยว
จุดแล้วเขาก็ไปดับ
เราไม่ได้ไปบุกรุกไม่ได้ทำร้ายอะไรใครเนาะเขาก็บอกว่า
ใส่ไปก่อนนะครับยูทูบเบอร์ครับ
คือคือเราไม่รู้ไงเขาบอกเราก็
รู้
โอเคค่ะค่ะค่ะ
เขารู้หมดแต่ว่าเขาจะเชิญวิญญาณ
ค่ะแต่คราวนี้พอเขาเตือนแล้วเราก็ออกมา
เราก็ออกมาครับเราเขาเขาไม่
เตือนออกมาเลยค่ะเขาเราก็ไม่รู้เนาะเราเราไม่รู้ เราก็แค่
แล้วเขาก็มาทำตรงนี้ค่ะจนเสร็จ
ทีนี้ทีนี้พอพอพวกพี่เขาเตือนเนาะเราก็มาทำ
เราก็เลิกทำเลยอะค่ะ
พอเราบอกเอองั้นงั้นเราไม่เข้าไปในเขตของของของตรงนี้นะ เราก็ทำริมถนนซึ่งเป็นเป็นเป็นทางหลวงทางสาธารณะเท่านั้น
จบแล้วก็ไม่มีอะไร
ซึ่งซึ่งซึ่ง
เสร็จเรียบร้อยแล้ว
จะกลับโอเค โอเค ขอบคุณมาก
ค่ะขอบคุณนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
ขนาดนี้เหรอเราเห็นเนาะเราถ่ายคลิปไว้หมดเลยทำพิธีจนเสร็จ
เพราะว่าเข้าไปทำข้างในเราก็บอกว่า
แต่ว่าชาวบ้านบอกจะฟ้อนนะฟ้อนไม่ได้นะคะ
ป้ายอยู่ทำไมบอกว่าไม่รู้
ฟ้อนไม่ได้รำไม่ได้เขาห้าม
ป้ายเขาก็ติดบอกอยู่ทำไมบอกไม่รู้เนาะ
ฝาเห็นไหมครับเอาดีครับ
แล้วก็จะ
เอาที่ยึดที่ของหลวงด้วยเขาบอกงี้นะ
มันเมื่อก่อนเข้ามาใช่ไหมครับมันทำได้แต่ตอนนี้มันไม่ได้มันคนละครั้งกัน
แต่ว่าเขาทำ
เขาประกาศแล้ว
ให้ทำตรงนี้เราก็ให้เขาทำ
พิธีอะไรต่างๆอยู่ตรงนี้
ใช่ครับ
เขายึดแล้วเขา
ใช่ครับ
ป้ายนะก็เทอเลอร์อยู่ เราก็ไม่ได้ทำค่ะ
เราก็บอกดีๆเนาะ
เออเราก็บอกว่าอย่าทำเลย ก็ขอร้องอย่างนี้ค่ะ แต่ก็ยังมาทำจนเสร็จ
ทุกวันเลยแหละ
เออทุกวันก่อกวนทุกวันเราก็กลัวไง
ไม่เป็นไรหรอก คนไทยด้วยกัน ใจดีเหมือนกัน
ตำรวจ
คนไทยด้วยกัน
เออต่อไปอีเดสอะเขามาทำอีกบันทึกบัญชาไว้มาเลย
ถ้ามาทำให้เราตายเราไม่ตายบอกตาย
เนาะ
อย่าบอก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 ครับครับครับ มันสิเป็นประเด็นครับครับไปครับของผู้ใดไม่ต้องพูดนะครับกลับไปครับไปแม่กลับไปมันสิเป็นประเด็นไม่ต้องมาทายเขาเจ้า.